ว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเอง
ชิสวิป SPK City เปรียบเงินรางวัลคือของกินที่อยู่กลางหนองบึงไว้ล่อเจ้าปลานินพยองจริงทั้งที่สมองตึงมันจึงมีความคิดว่าตนมีฤทธิ์ที่ชวนทนงชนะศัตรูทุกสารทิศสุดท้ายมาติดกับอวนประมงยังคงเกาะกระแสกันแน่กันแหน่ในไทม์ไลน์คล้ายว่าเจอไอ้คนตอแหลจะแซะจะแฉมึงปางตายย้ายมาตั้งกี่แขนงอะไรแสดงถึงความแน่นอนเหมือนทานตะวันคอยหันหาแสงสุดท้ายมันแรงก็ใช้ก็ช้อนก่อนในบทเพลงกูเผยให้เห็นวิธีคิดมันผิดจากมึงยังแรปเฉยๆที่ดังคงเป็นวลีฮิตจะดิสใครไม่ขอเสือมึงเลือกจะทำสไตล์ถอยคงขาดน้ำต้องลูกกระเดือกข้างหลังชักกลืนน้ำลายบ่อยกูปล่อยสัตว์ไปหัดโหดแต่ขอได้โปรดอย่าล่าช้าถ้ามึงชนะคะแนนโหวตของผลประโยชน์จากหน้ามาท้าชกไม่ดูร่างระวังนะหืดจะขึ้นคอกังคกที่มึงเคยกล่าวอ้างตอนนี้นั่นเสือกไปขึ้นวอปูเสียงทิ้งฉิงหนีชีตาเฟยจี้วอตะเยียนจริงขั้นหนีซื่อเสี่ยวหมาหยีมึงคงมีดีแค่ขุดเรื่องเอามาป้ายสีพอจะโดนตีเห็นมุดหนีลงไปใต้หีโทษที่หยาบคายพุ่งเป้าไปใต้สะดือมือมึงไม่อาจพายแต่ปากเจ้าไม่เลิกกับพือมือนี้กูแดกปลาจึงมีปัญญาอันชาญฉลาดมึงเศษนินไม่ใช่จินดามันไร้ราคาที่ตามตลาดขนาดมึงเตี้ยต่ำกูหนักหัวเพราะมองจากมุมสูงเห็นใจพวกติ่งเบี้ยในเหี้ยอย่างมึงมาคุมฝูงจูงไทยให้ลงต่ำด้วยถ้อยคำที่โชว์โง่ไปสอนสั่ง FC ให้จำอย่าทำและยำในไลโก้โช ไอพ่อ MC มีศักดิ์ศรีหยีมึงผ่านเข้ามาได้ไงและกรรมการเป็นสักขีมีสติก็เปิดหูเปิดตาแล้วอย่ามโนที่ร่างกายไม่พัฒนาเพราะมึงเกิดมาบนหลักกิโลเกาะติดกูเป็นเงาเฝ้าแสดงความเฉิดฉายอยู่ใต้หลังคาที่แสงเบาไอเงาอย่างมึงก็เกิดหายหลายครั้งมึงโดนเขาด่าชอบเอาเวลามาสู่รู้ไปล้างเมียมึงไว้ดีกว่าเพราะละสายตาชอบสู่ชูแรปด่าไปมากมายไม่ไหวต้องคิดว่าลิษยาที่เสียงมึงดังถล่มทลายเดี๋ยวตายก็หายเป็นปริศนามาอ้อนวอนมาร้องขอให้ตานี้กูอ่อนให้เพราะติดหนี้ของกยศเขารอให้มึงไปผ่อนใช้ขอขอบคุณรายการดีๆกรรมการทุกท่านแล้วก็คนฟังทุกคนนะครับแล้วก็ขอโทษคู่แข่งทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยครับอาจจะมีอะไรที่ล่วงเกินไป Yeah ชิสวิป SPK City ตาเฟยจีมันแปลว่าชักว่าววันไหนมึงซึมเศร้าก็เอาซะหน่อยนะนิน
คำเตือน เพลงต่อไปนี้มีเนื้อหาของความหยาบคายน้อย เหมาะสำหรับผู้ฟังที่ได้รับการศึกษา และมีความสามารถในการวิเคราะห์ความหมายของเนื้อหาได้เป็นอย่างดี ผู้ฟังที่มีความสถุนหยาบโลนในการนึกคิด ไม่ควรฟัง อ๋อ เอายัง เอายัง ยัง <laughs> เลือดดำปล่อยให้บีดไหลให้รามหลากให้มันว่านะกับแค่แรปทำไมต้องมาทำตะเกียกตะกายให้มันยากเรื่องโง่ๆง่ายๆก็ปล่อยไปให้มันพลาดทำวางท่าเป็นคนดีอย่าตอแหลให้มันมากอยากอยู่สูงเหรอก็เอาเลยทำทุกทางที่มีจะเหยียบหัวกันเองไหมล่ะหรือว่าจะวาดวิมานมันนี้เลือดเป็นไอน้ำเพื่อลอยขึ้นเหนือนภาบุรีสุดท้ายก็ควบเป็นฝนแล้วไหลลงกลับมาดินอยู่ดีเห็นอย่าเจิดจรัสเป็นดวงอาทิตย์ของจักรวาลปล่อยรังสีขจรแสงกระจายไปเหนือจากประมาณงั้นเราขอเป็นแค่เพียงหลุมดำที่ดักและดานอยู่แม้ไม่ใหญ่เทียมแต่ทำตะวันนั้นอันตรธานทำเป็นอวดเป็นวางกล้ามเป็นวางม่านเป็นวางฤทธิ์หลอกให้คนโง่ๆมาเชื่อได้ตามสไตล์วัดธรรมดิกด่ามั่วๆเหน็บคือควายสุดท้ายหลักฐานก็ตามมาชิดอย่าโทษตัวเองนายไม่ได้บ้าแค่บกพร่องทางความคิดบอกว่าตัวนั้นมีค่ามีราคาเหมือนกับน้ำมันบอกว่าเป็นกำลังหลักให้รถนี่เคลื่อนได้ขับทั้งคันหากแต่เราเป็นน้ำเปล่าที่ไร้ประโยชน์มาค้ำยันแต่เวลากระหายคนต้องการน้ำดื่มครับไม่ใช่น้ำมันรามที่นายกล่าวมันดุราวฉลามมาบุกคมน้ำเขี้ยวของเจ้าแห่งท้องทะเลและท้องมหาสมุทรใครสดับคงกลัวเกรงยืนตัวชาผวาไม่หยุดแต่กับเราไม่ใช่อ่ะเราตกใจนึกว่าเสียงหมาสะอึกคนเขากล่าวว่าเขี้ยวเล็บในคมเหมือนพังพรกัดศัตรูได้เหี้ยมโหดกระชากสัตว์ที่รันร้อนแต่ลองไปกัดหินนี่เขี้ยวแตกและพังเป็นตอนแล้วคือเราต้องกลัวใช่ปะไอ้ความคมที่กำมาลอน่ะทำเป็นด่ากันแต่กินน้ำอยู่ใต้ศอกเห็นคนได้ดีกว่าทำดิ้นดิ้นอยู่ได้เนอะคือเราเข้าใจนะเรื่องนี้มันแก้ไม่ง่ายหรอกแต่เลิกอิจฉากันได้แล้วล่ะนายเป็นแบบเราไม่ได้หรอก เตือนแล้วนะ ฟังแล้วคิดแล้วจับใจความ นี่มันปีไหนและ หมดยุคของการด่าด้วยวิธีการแสดงความล้าหลังของสมองตัวเองแล้ว นี่ก็รอบสุดท้ายแล้วเนาะก็ขอบคุณรายการไทยรัฐทีวีขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องครับผมก่อนจากไปขอกล่าวว่า อะไรวะ <laughs> เออช่างมันเถอะจบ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 ไปกลับบ้านกลับบ้าน Respect.